บ้านใครนะครับที่มีผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ที่ขาเจ็บหรือป่วย สามารถใช้เบาะประเภทนี้ว่า Welcab เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเวลาเบาะเลื่อนกับเบาะลงใช้เวลากี่วิครับ เวลาเดินนะครับ มือผมกดอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่นิ้วโป้งกดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ สไลด์นะครับ เริ่มวนมาข้างหน้าแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ เบาะกำลังจะเลื่อนลงครับ ปั๊บ ทั้งหมดไฮเทคโนโลยีจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกดปุ่มเท่านั้นนิ้วเดียวนะครับ เป็นสัมผัสที่สั่งคุณได้นะครับ ตอนนี้กำลังจะลงจากรถโดยที่ไม่ได้ขยับตัวแม้แต่นิดเดียว กดปุ่มเท่านั้นครับ ต้องบอกว่า เป็นของขวัญชิ้นโตสำหรับบ้านใครที่มีผู้ใหญ่นะครับ แล้วเบาะเบาะหลังกำลังจะปรับเอนลงนิดนึงด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะแตะสัมผัสถึงพื้นแล้วนะครับ เท่านี้ครับ กดปุ่มเดียวจบทุกอย่างครับ กดอีกทีหนึ่งครับ จะล้อจะขยับลงนะครับล้อไฮดรอลิกจะขยับลง ทีนี้คือแตะเอนสัมผัสถึงพื้นนะครับ เมื่อจบจะมีเสียงดังตึ๊ดๆนะครับ ผมไม่ต้องทำอะไรเลยครับ กดนิ้วปุ่มเดียวโตโยต้าจะมีทั้งรุ่น Alphard และ Vellfire รุ่นนี้เลย Welcab หรือว่าเบาะสำหรับผู้สูงอายุ ใช้รีโมทกดปุ่มเดียวเท่านั้นครับ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปครับสำหรับราคานะครับ ปกติหน้าร้านนะครับเราขายอยู่สามล้านสี่แสนห้าหมื่นสำหรับรถรุ่น Welcab นะครับ แต่โปรโมชั่นวันนี้ครับผมเหลืออยู่ สาม คันนะครับ รับส่วนลดพิเศษเลยนะครับ จาก สามจุดสี่ห้า เหลือ สามจุดสามห้า ลดไป หนึ่งแสน บาทครับ เงื่อนไขดีๆ มีเพียงแค่ สาม คันเท่านั้นครับ